สาวบ้านนอกเข้ากรุงเนาะ เราก็มานั่งกินข้าวแบบนี้แล้วสบายเนาะ กินข้าวแล้วเช็ดน้ำตาให้ <laughs> คือเฮามานั่งกินแบบนี้เนาะ มันก็ประหยัดเงินเฮาแด่ เฮาไปนั่งกินอยู่ในห้างมันก็แพงหั้นแหละ แพงให้ว่ากับข้าวค่ะ <laughs> แดดประเทศไทยเนาะ ความร้อนเนาะพี่น้อง แต่ว่าแตกต่างจากแดดบ้านเฮา ถุงละเท่าไหร่คะ
ทุกอย่าง 25 ครับพี่
ที่อยู่บ้านนา ใหญ่มาพร้อมกัน ร่วมสุข
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้เนาะ นุ่นก็อยู่ที่กรุงเทพเนาะ เฮาก็ตื่นมาแล้วก็เฮ็ดมาอยู่มายะ เกียมเครื่องเกียมของ แล้วก็ตอนนี้คืออยากกินข้าวเนาะ สิได้ออกไปกินข้าว แต่ว่ามื้อนี้หั่น เฮาสิเลาะซอกซื้อข้าวอยู่ตามแคมทางเนาะ จะมากิน แต่ว่าจะมาเบิ่งบ่ ก็จะมีบ่อนนั่งอยู่บ่ เพราะว่าเฮาจะซื้อข้าวตามข้างถนนแถวนี้เลย เพราะว่าอยู่ใกล้ๆแถวเฮาพักเนาะ ก็คือทำอิดหั่นนุ่นว่านุ่นจะไปซอกกินข้าวตั้งแต่เช้าพุ้นแล้ว แต่ว่าเฮาเกียมเครื่องบ่แล้วหั้นนะ กะเฮ็ดมาอยู่มายะอยู่ในห้องเกียมเครื่องแด่ แล้วกะเลยได้ออกมา ตอนนี้ก็น่าจะประมาณฮอดแล้วก็ 10 โมงเนาะ 10 โมงก็จะเป็นเวลากินอาหารเช้าของเฮา คือเฮาจะไปซอกซื้อแนวอยู่แนวกินตามนั่นแหละพี่น้อง ไปเบิ่งนำกัน อันนี้น้ำซื้อตั้งแต่มื้อวานกินบ่หมด โห ข้ามไปหน่อยหนึ่ง ข้ามทางเนาะ สายไฟแถวนี้ โอ้โห มันพลิกมาก นี่นุ่นอยู่ก็จะเป็นแถวที่ว่าสะพานควายก็บ่แม่นเนาะ จากสะพานควายอันย่างมาเกือบว่า 1 หลักพุ้นแหละ ก่อนสิฮอดบ่อนพักเนาะ นี่ อันนี้ก็เป็นซี้นเนาะ ซี้นอย่างแบบนี้ แต่ว่าเฮาจะไปซอกบ่อนที่มีข้าวเหนียวเนาะ กินข้าวเหนียว ตำส้มหมากหุ่ง ตำ นี่เพิ่นขายครบอยู่ แต่เฮาจะไปเบิ่งหลายฮ้านก่อน อันนี้จะเป็นพวกมันสาลีเนาะ นึ่ง พวกสาลีนึ่ง มีสาลีสาลอยอีก ไอเกลือมะเขือ บัดนี้ ข้าวเหนียว เราจะเอาข้าวเหนียว ห่อละเท่าไหร่ เอา น่าจะ สามบ่สองบ่ สอง
โอเคโอเค
นะ
เอาครับ
เอาค่ะเอาสองห่อเนี่ย
เอาอะไรไหม
สอง ห่อแล้วก็จะเอาอหย่างกินแบบนี้ประเภทป่าบ่เนาะนี่ เดี๋ยวเอาแค่ข้าวก็ได้ค่ะ ว่า
นี่
อันนี้อันเท่าไหร่
ชิ้นละ40 3 ชิ้น 100 ชิ้นเนี้ย
กิน เอาอันนี้ กินปลา โอเค เอาแค่นี้ค่ะ
60
60 บาทตัง60ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราจับครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งร้านอื่นเนี่ยเพราะว่าร้านนี้มันมีแต่ป่าล้วนๆ อันร้านอื่นเขาเจ้าก็ขายแบบพวกแกงพวกหยังอะนะแต่ว่าเรากินบ่ได้เราบ่มีอันถ้วยแล้วก็บ่มีบ่วงนั่งกินหั้นนะเราต้องได้แบบซื้ออาหารแบบแห้งเลย เขียบหมู นี่ซอยนี้คือ เพิ่นขายของกินทุกมื้อแล้วก็เพิ่นขายดอกไม้อะนะนี่พี่น้องดอกไม้งาม นี่ ดอกไม้ไปวัดเนาะ โอ้สวยมาก นี่เลยโอ้ดอกไม้สดแบบงามงาม หอมเลย ขนมเนาะ โอ้ น่าจะไม่มีแล้วแต่ว่า เราจะกินแค่นี้ก็ได้ มีป่านี่กับกินกับข้าวโลดเนาะ เดี๋ยวเราไปซอกบอนนั่งกินข้าวก่อนเนาะไป คันว่ายังมีบอนที่แบบว่าขายของกินอยู่อันหน้าทางคันว่ายังแบบ เพิ่มอีกจักหน่อยนึงก็ดีแต่ว่าทางพุ่นเพิ่นขายในทำอิฐหั่น จะมีหลากหลายอยู่แต่ว่า คิดว่าเข้ามาพี่มันน่าจะมีหลายกว่าแต่ว่าเข้ามาก็สุดบอนอันที่เขาเจ้าขายป่าเนาะขายป่าหันมี แต่ ประเภทป่าหมดเลยปิ้งปลาคั่วปลาให้เลี้ยงต่างๆเนาะ เดี๋ยวมาดูกัน ขายเมี่ยงอยู่นี่ อ๋อมาดูค่ะ เด้รถเมล์สายที่เราอยู่ 204 จื้อได้อยู่
ไม่ครับยกเลิก
อยู่ถนนที่นุ่นอยู่เนี่ยเนาะมันจะติดกับ ไฟเขียวไฟแดงเนาะส่วนหลายรถจะมันติดอยู่จุดนี้ เอายางมาทุกมื้อแล้วก็จะเห็นรถติดเลย ไปแป๊บนึงแล้วก็ติดอีกแล้วเนาะ ไปต่อ ข้างหน้าน่าจะบ่มีบอนกินข้าวแล้วบ่จะได้ไป
คอสมันเท่าไหร่
โอ้เนาะ เข้ามากรุงเทพแบบ ติดใจแล้วอยากอยู่กรุงเทพแล้วซื้อของกินมันก็บ่ได้แพงได้ข้าวแล้วก็ปลา ข้าวสองห่อปลา ที่ว่าเปียงหนึ่งก็ได้เนาะเขาตัดเป็นตอนเป็นตอนค่ะนะพระเจ้าทอด60 บาทก็เป็นตากินอยู่ เบิ่งรถเมล์เพราะว่าเขาสิกลับบ้านเขาสิฮู้ว่ารถสายใดเขาควรขี่ ร้อนมาก ประเทศไทยร้อนมากแต่ว่านุ่นมาอยู่พี่แล้วก็นุ่นรู้สึกว่าผิวขาวขึ้น ผิวขาวขึ้น <laughs> เพราะว่าร้อน นี่เนาะแต่ก่อนหันอยู่หน้าบิ๊กซีนี่เพิ่นจะขายแบบพวกของกินขายอย่างอยู่ต่อหน้านี่เลย จะขายหลายอย่างเลยอยู่ต่อหน้าบิ๊กซีนี่แต่ว่า คือเฮามารอบสองนี่คือบ่เห็นเลยเนาะ บ่เห็นเพิ่นขายเครื่อง โอ้ ร้อนมากเด้อ ผู้ใดเคยย่างตากแดด130 องศาความร้อน รถก็ติดเนาะอากาศก็ร้อน มาทางแคมป์พี่เย็นหน่อยนึง ว้า รู้สึกว่าผิวจะไหม้เลยความร้อน แดดประเทศไทยเนาะความร้อนเนาะพี่น้องแต่ว่าแตกต่างจากแดดบ้านเฮาเดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นขายหยังอยู่นี่เฮาจะมาอุดหนุนเพิ่นเพราะว่าเห็นเพิ่นหาบมาแบบนี้
นี่ไงครับ
เหนียวเข่าละบาด
อันนี้ใส่ไส้ถั่วแปบข้าวต้มจิ้มครับ
เอาข้าวต้มน้ำ เดี๋ยว เหมือนข้าวต้ม อ๋อ
ครับ
ถุงละเท่าไหร่คะ
ทุกอย่าง25ครับพี่
25 บาท
ครับ
อ๋อไม่ใส่ก็ได้ค่ะ
อันนี้ใส่ไส้ถั่วแปบครับ
อ๋อค่ะเอาอันนี้
อันนี้ก็แซ่บครับ
นี่อุดหนุนคนแบบคนหามาขายแบบนี้เลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ นี่ เราต้องรู้จักอุดหนุนค่ะเจ้าเพราะว่า เฮามาพี่เนาะสมมุติว่าเวลาแบบว่ามีคนไปเที่ยวเนาะ คนไทยบ่ไปเที่ยวอยู่บ้านเฮาก็จะเห็นเขาเจ้าแบกหาบแบบนี้ไปขายมันก็ จะรู้สึกดีกว่าเวลาเฮาซื้อซอยเนาะเพราะว่าเพิ่นหาบไปโลกขายได้นี่เวลาเฮาเข้าไปซื้ออยู่ในห้างหรือว่าเขาเจ้านั่งขายมันสบายมันมีหน้าห้างอยู่แล้วเนาะนั่งขายได้ขายก็ขายถ้าเราบ่ได้ขายก็คือ เขาเจ้าก็ยังนั่งเนาะอันนี้หาบไปโลกขายคือแตกต่างจาก เขาเจ้า โห เดี๋ยวมื้อหน้านุ่น ข้ามทางเนาะเดี๋ยวมื้อหน้านุ่นก็จะไปนุ่นก็จะหาอันขนมแบบนี้ไปขายอยู่อันบ้านเฮา <laughs> แถวมีนักท่องเที่ยวหลายๆตรงจะหาไปขาย <laughs> นี่จุดนี้เนาะก็จะเป็นจุดที่ เฮาจะมาท่ารถหรือว่าขึ้นรถไฟจะไปใส่เนาะ สะพานควายนี่เลย โอ้ เอามาขายกล้วยเป็นตาแซ่บเนาะ กล้วยปิ้ง โอ้ย ร้อนมากก็คือตั้งแต่บอนเฮาพักเนาะยางมาฮอดนี่เนาะมันก็ไกลเติบแล้วก็ มาฮอดบอนสะพานควายคันว่าเฮาอยากขึ้นรถแบบรถไฟเฮาก็จะขึ้นบนนี่เลยเนาะขึ้นไปสูงๆเลย ว่าขึ้นรถเมล์ก็อยู่จุดนี้เลยเนาะ นี่ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดนี้แล้วเราก็จะมานั่ง พัก เหนื่อย เหนื่อยเหลือเกิน เราจะมากินข้าวอยู่นี่เนาะเพราะว่าเขาซื้อขนมแดแล้วก็ซื้อข้าวแด ป่าคือ40 บาทเนาะป่าเนี่ย ป้าใหญ่ๆเด้ตอนหนึ่งกินบ่หมดแล้ว ข้าวก็คือนี่ เอาสิเอาแบบนี้เลยเนาะ เพราะว่าจับมันติดมือ ติดมือเราล้างบ่ออก เดี๋ยวจะมากินข้าวแบบ feel แบบบ้านเฮาเฮาไปไฮ่หั่นน่ะ ไปไฮ่แล้วก็กินนั่งกินข้าวแบบนี้เลย อือหือนี่ อันนี้ถนนคนเดินนะจ๊ะ มากินข้าวอยู่นี่เลย บายป่าแซ่บๆนี่ กินข้าวค่ะ <laughs> เนี่ยก็จะมากินข้าวแบบนี้เลย แบบว่าได้ feel แบบว่า สาวบ้านนอกเข้ากรุงเนาะแล้วก็มานั่งกินข้าวแบบนี้เลยสบายเนาะ อร่อยมาก คือนะไหววะ เพื่อน กินข้าวน้ำกันเด้อ อันนี้ข้าวขับเก่าเนาะ อือหือ คิดฮอดบ้านเลยมาอยู่หลายมื้อแล้วไปนั่งกินข้าวแบบนี้ เนี่ยนั่งกินแล้วแบบเหือตก ความร้อน อือหืออร่อยมาก อือหือ กินข้าวแล้วเส้นน้ำตาให้ <laughs> นี่ผู้ใดแดที่เคยเข้ามากรุงเทพแล้วก็เคยเข้ามานั่งแบบกินข้าว feel คือนุ่นนี่แบบนั่งกินข้าวข้างถนนก็ได้หรือว่าย่างไปอยากพักผ่อนบนใดก็นั่งแค่นั้นน่ะ คือนุ่นเป็นแบบนั้นเนาะ คือบ่ได้ถือหรูบ่ได้หรูหราบ่ได้อหย่างเลยหั่นน่ะเอาเป็นเด็กบ้านนอกเนาะก็อาศัยตามที่แบบว่าเฮาคุ้นเคยเนาะแต่ว่าเฮาเข้ามาในเมืองแบบนี้ เฮาก็ ที่จริงมันมีบ่อนนั่งมันมีแต่ในห้างเนาะคันว่าเฮาบ่ซื้อข้าวอยู่ในห้างเฮาก็จะติ้วข้าวอยู่ข้างนอกไปนั่งกินอยู่ในมันก็บ่คือเนาะเฮาก็บ่ไปเฮาก็เลยแบบซื้อข้าวข้างถนนแบบนี้แล้วเฮาก็มานั่งกินแบบนี้เลยแบบสบายๆเนาะ คือเฮามานั่งกินแบบนี้เนาะมันก็ประหยัดเงินเฮาแดเฮาไปนั่งกินอยู่ในห้างมันก็ แพงนั่นแหละแพงให้ว่ากับคืออันนุ่นซื้ออยู่นี่เนาะทั้งหมดรวมทั้งหมดเนี่ย60 บาทแต่ว่ากินได้2คนคันว่าเฮาไปซื้ออยู่ในห้างนี่ ของกินอันถูกก็มีอันแพงก็มีแต่ว่าก็ขึ้นกับเฮาจะกินแต่ว่าอยู่ในก็เจ้าก็ค่อนข้างขายอยากแพงกว่าอยู่นอกอยู่แล้วหั่นน่ะผู้ใดที่อยู่กรุงเทพน่าจะรู้ดีเนาะ แซ่บๆกินแล้วชมบรรยากาศรถแล่น ตามทาง นี่ ก็คือบอนที่นุ่นนั่งกินนี่ก็จะเป็นหน้าห้านของเขาเจ้าเนาะแต่ว่าเขาเจ้ายังบ่เปิดเทื่อเดี๋ยวเขาเจ้ามาเปิดเรื่องนึงก็ กิไลให้เขาหนีแล้วเนาะเขามานั่งรัดห้านเขาเลยก็คือมันเป็นห้านแล้วนี่ก็เป็น บอนเขาเจ้าย่างไปย่างมาเลยบอนเขานั่งกินข้าวนี่นะ พี่น้องแต่ว่าแซ่บเนาะกินข้าวแบบนี้แหละถูกใจเนาะ เสียดายแบบ เขาซื้อแกงนอบ่นั่นบ่ได้เนาะเพราะว่าบ่มีถ้วยมีหยังเลย มีถ้วยมันซื้อมานั่งกินแท้ ทานข้าวค่ะ <laughs> นี่ห้องน้ำ เอาเบื้องหน้าเลยว่า มันคนนั่นแบบคนบ้าบอกว่ากินแบบนี้แซ่บแท้เนี่ยแบบคนย่างมาเขาก็เบิ่งเฮาได้ย่างมาเขาก็เบิ่งเฮาเนาะแต่ว่าเฮามากินข้าวแบบนี้บ่ผิดกฎหมายที่พี่น้องบอกนุ่นแดเพื่อมื้อหน้านุ่นมาแล้วนุ่นก็บ่กล้ากินเนาะได้กันว่าผิดกฎหมายอะนะ มาอยู่กรุงเทพหลายมื้อคิดฮอดบ้านเรา จะกลับเรา ข้าวค่ะ <laughs> อยู่กรุงเทพค่ะบ่ได้สนใจผู้ใดเลย จะไปหยังก็อยาเฮ็ดหยังก็อยานุ่นเบิ่งเราแบบคนแต่งตัวแปลกประหลาดกว่าเฮาก็หลายแต่ว่าบ่มีผู้ใดสนใจผู้ใดผู้ใดอยู่ไผอยู่ลาวแค่นั้นน่ะ บ่ค่อยสนใจไผ ส่วนใหญ่ก็แบบ บางเทื่ออาจจะบ่แม่นคนกรุงเทพโดยเฉพาะเนาะบางเทื่อก็อาจจะเป็นคนบนอื่นได้มาคนมาเที่ยวแด่คน มา เฮ็ดเวียกแด่หั้นนะก็เลยแบบมันหลายหม่องหลายที่ที่มาแล้วก็บางเทื่ออยู่ภาคเหนือภาคอีสานอยู่ต่างประเทศสิเนาะมาผู้ใดก็บ่มีผู้ใดสนใจผู้ใด เฮาจะกินข้าวหรือว่า เฮาเฮ็ดหยังต่างๆอยู่บนรถไฟบ่อยู่บนนี้บนนั้นบ่มีผู้ใดสนใจเฮา ตอนนี้กินข้าวแล้วเนาะพี่น้องอิ่มแล้วนี่ข้าวยัง ประมาณนี้เพราะว่าเฮากินบ่หมด กินน้ำแล้วก็เฮาก็จะมา กินอันนี้โอ้โห แบบเป็นไส้ที่แบบเป็นตาแซ่บหลายก็คือแบบอยู่บ้านเฮาก็จะว่าข้าวต้มเนาะ อันนี้ข้าวต้มไส้กล้วยแล้วก็โรยด้วยกะทิอันนี้ว่ากะแบบง่ายๆเลย ลองกินแบบนี้ก่อน ที่จริงบ่ใส่น้ำตาลก็แซ่บแล้ว มันพอดีกินถ้าใส่น้ำตาลมันหวานเกินไป นี่น้ำตาลมันก็ใส่มาให้ แบบเนี้ย น้ำตาลผสมงาด้วยเนี่ย เลยมากินหวานมั้งกว่าโหยเลย โอ้โหเยอะมาก เดี๋ยวเธอเอาออกก่อน แซ่บ เนื้อใส่หลายสุด อิ่มแซ่บแถมทางเนาะ มื้อนี้กะ นุ่นก็ได้พาพี่น้องเนาะมาซื้อข้าวอยู่ข้างถนนอยู่กรุงเทพเลยแล้วก็พากันมานั่งกินข้าวแบบนี้เลยชิลๆเนาะสบายๆบ่มีหยังยุ่งยากเลยเฮาเป็นคนติดดินเนาะกินจังใดก็ได้เนาะพี่น้องก็กินง่ายๆอยู่ง่ายๆแบบนี้แหละ คลิปนี้เนาะนุ่นก็จะได้ปิดเพียงเท่านี้เนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนุ่นจนจบและคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องอย่าลืมติดตาม EP หน้าเด้อว่านุ่นจะไปเฮ็ดหยังอยู่ในกรุงเทพนะอย่าลืมติดตามกันเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดีบ๊ายบาย